เราก็มาดูก็คือนัก street football นะครับฟุตบอลอบตนะครับ ก่อนนี้ก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ก็พี่เขาเป็นลูก train ผมนะครับผม train ออกกำลังกายให้นะครับ ก็มาฝึกออกกำลังกายมา drift ครับที่สวนนะครับ ที่สนามหมู่บ้านนั่นแหละครับ ไม่ค่อยมีคนเล่นนี่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ เด็กๆเขาก็จะมาเตะบงเตะบอลอะไรกันครับ ตอนเช้าๆนะครับ เห็นไหมครับใส่รองเท้านักเรียนนะครับ นี่เขาคือสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี นี่ผมรู้สึกว่าอยู่ดิวิชั่นสองยังไม่เคยเคยมาเล่นไทยลีกเหมือนกันนี่เธอตกชั้นไปแล้วหรือ ไม่แน่ใจแต่ว่าเชียงรายก็คือยังอยู่ไทยลีกอยู่นะครับ เชียงรายก็คือจะเก่งหน่อยครับ เชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับ สนามเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับ ร้อยแรง